สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน หวังว่าทุกคนผู้ที่มีโอกาสฟังคำสอนนี้หรือดูวิดีโอนี้จะมีความสุขมากวันนี้ และหวังว่าพระเจ้าจะอวยพระพรคุณและพี่น้องของคุณทุกท่าน วันนี้ถ้าคุณมีเวลาข้าพเจ้าอยากจะใช้โอกาสนี้เพื่อจะสอนบ้างจากหนังสือเอเฟซัสบทที่สอง เอเฟซัสเป็นเล่มหนึ่งที่เราเจอในหนังสือพระคัมภีร์ และในเล่มนี้ อาจารย์เปาโลผู้เขียนหนังสือนี้ เป็นคนที่อธิบายว่า ความรอดจากความผิดบาปของมนุษย์เรา เกิดขึ้นยังไง และเราอยากจะดูบางสิ่งบางอย่างจากเอเฟซัสบทที่สอง และเราจะดูว่าพระเจ้าทำอะไรให้เราบ้างนะครับ และถ้าเราดูในเอเฟซัสบทที่สองข้อที่หนึ่ง เราเห็นสิ่งที่พระเจ้าทำให้เรา ผมรู้อยู่แล้วหลายครั้งเมื่อเราพูดถึงศาสนา หลายคนอยากจะพูดว่าศาสนาทุกศาสนาเหมือนกันหมด สอนให้คนเป็นคนดี และนี่เป็นความจริงนะครับ แต่สำคัญมากกว่านั้นคือ พระเจ้าทำอะไรให้เราบ้าง ศาสนาจะเน้นสิ่งที่คุณทำ จะเน้นสิ่งที่คุณเชื่อ แต่สิ่งที่เราดูในพระวจนะของพระเจ้าเราเห็นว่าพระเจ้ากำลังทำอะไร และในเอเฟซัสบทที่สองข้อที่หนึ่งเราเห็นข้อหนึ่งที่พูดว่า พระองค์นี่คือพระเจ้า พระองค์ทรงกระทำให้ท่านทั้งหลายมีชีวิตอยู่ แม้ว่าท่านตายแล้ว โดยการละเมิดและการบาป สิ่งแรกเราดูในข้อนี้คือ ข้อนี้กำลังพูดถึงสิ่งที่พระเจ้าทำให้เรา ข้อนี้อธิบายว่าเราช่วยตัวเองไม่ได้ ทำไมครับ เพราะว่าเราตายอยู่แล้ว เอ้า แต่มีชีวิตไม่ใช่เหรอ แม้ว่าเราอาจจะมีชีวิตฝ่ายเนื้อหนัง พระคัมภีร์สอนชัดเจนนะครับ เมื่อเราทำความผิดบาป กรรมของเรา การอธรรมของเรา เป็นสิ่งที่ทำให้เราตายฝ่ายจิตวิญญาณ เราไม่มีชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ เพราะว่าชีวิตที่เรามีแม้ว่าเป็นเนื้อหนังก็ได้ หรือจิตวิญญาณก็ได้ ชีวิตนั้นมาจากพระผู้สร้าง พระผู้สร้างองค์นั้นคือใคร พระผู้สร้างองค์นั้นคือพระเจ้า และเมื่อเราใช้คำนั้นเรากำลังพูดถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงทำให้เราทุกท่าน และถ้าเราตายอยู่แล้วในชีวิตเก่าหรือตายอยู่แล้วในความผิดบาปนะครับเนื้อหนังของเรามีชีวิต แต่จิตวิญญาณของเราไม่มีชีวิต เป็นแบบนี้ทำไมครับ เพราะว่าเราทุกท่านเป็นคนบาปเราทุกท่านเป็นคนที่หนีจากพระเจ้า แต่ข้อนี้อธิบายว่าพระเจ้าทำให้ เรามีชีวิตแม้ว่า เราเป็นคนที่ ตายแล้ว น่าคิดนะครับและน่าสนใจด้วยเพราะว่าถ้ามีคนตายแล้วคนนั้นจะช่วยตัวเองได้ยังไงครับ เป็นไปได้ไหมคนนั้นช่วยตัวเองได้ไหม ไม่ได้เลย ถ้าเราตายฝ่ายจิตวิญญาณอยู่แล้วเราต้องมีพระผู้ช่วย ให้รอดนะครับ และพระองค์นั้นคือพระผู้สร้าง พระเจ้าเที่ยงแท้ ผู้ทรงสร้างจักรวาลนี้และทุกสิ่งที่อยู่ในนั้นเรากำลังพูดถึงพระเจ้าองค์นั้น และในข้อที่สอง เราเห็นว่า เมื่อก่อนพวกท่านเคยดำเนินชีวิตในการบาปนั้นตามวิธีของโลกนี้ ตามผู้ครอบครองที่มีอำนาจในฟ้าอากาศ คือวิญญาณที่ทำกิจอยู่ในพวกคนที่ไม่เชื่อฟังในเวลานี้ ข้อนี้กำลังพูดถึงใครนะครับ พูดถึงผีมารผีมารซาตาน ไม่ใช่เราตายฝ่ายจิตวิญญาณเท่านั้น แต่มากกว่านั้นเราอยู่ใต้อำนาจของผีมารซาตานนี่เป็นเหตุผลว่ามีชั่วเยอะแยะในโลกนี้มีคนเสียชีวิตมีสงครามมีโรคนี้มีปัญหานี้และปัญหานั้น เพราะว่าในโลกฝ่ายจิตวิญญาณมีวิญญาณบริสุทธิ์แน่นอนแต่มีวิญญาณชั่วด้วย ก่อนเรามีชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณเราตายอยู่แล้วแต่มากกว่านั้นเราอยู่ใต้อำนาจของผีมารซาตาน และข้อที่สามของเอเฟซัสบทที่สองบอกว่า เมื่อก่อน เราทุกคนเคยประพฤติเหมือนพวกเขาตาม ตัณหาของเนื้อหนังคือทำตามความต้องการของเนื้อหนังและของความคิดโดยวิสัยแล้ว เราจึงเป็นคนที่สมควรได้รับ การลงโทษเหมือนอย่างคนอื่นๆไม่ใช่เราตายฝ่ายจิตวิญญาณเท่านั้นไม่ใช่เราอยู่ใต้ฤทธิ์อำนาจของผีมารซาตานเท่านั้นแต่มากกว่านั้นอีกนะครับเราเป็นคนที่สมควร สมควรที่จะอยู่ใต้การพิพากษาเหมือนคนทั่วไปนะครับ นี่เป็นสิ่งที่เราต้องการที่จะเข้าใจนะครับ ถ้าเราจะเข้าใจเอเฟซัสบทที่สอง ข้อที่หนึ่ง สอง และสาม และหลังจากนั้นในข้อที่สี่เราต้องดูคำตอบ ทำไม พระเจ้าผู้ทรงสร้างจักรวาลนี้ จะทำสิ่งนี้ให้เรา ทำไม เพราะว่าเราเป็นคนน่ารักเหรอ เพราะว่าเราสมควรที่จะรับ ชีวิตใหม่จากพระองค์ไหม ข้อที่สี่ของเอเฟซัสบทที่สองบอกว่า แต่พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา พระองค์ทรงรักเราโดยความรักอันใหญ่หลวง ของพระองค์ ความรักของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และไม่ใช่เราเป็นคนน่ารัก เราเป็นคนบาป เราเป็นคนตายในความผิดบาปอยู่แล้ว เราเป็นคนที่อยู่ใต้อำนาจของผีมารซาตาน เราสมควร เจอการพิพากษา แต่แม้ว่าเราเป็นคนแบบนี้ พระเจ้าทรงรักเรามาก เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก ข้อที่ห้าบอกว่าถึงแม้ว่าเราเป็นคนตายเนื่องจากการละเมิด พระองค์ยังทรงทำให้มีชีวิตอยู่รวมกับพระคริสต์ พวกท่านได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณ พระคริสต์คือใครนะครับ เราต้องเข้าใจว่าพระเยซูคริสต์เจ้า ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระคัมภีร์อธิบายว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่กับพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าด้วย และพระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจช่วยเรารอดจากความผิดบาปได้นะครับ นี้เป็นเหตุผลว่าพระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ผมแน่ใจว่าเกือบทุกคนเคยเห็นรูปของพระเยซูบนไม้กางเขน และอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมพระองค์ต้องตายบนไม้กางเขนแบบนี้ทำไม แสดงว่าเป็นนักโทษที่ชั่วเหรอ พระเยซูเป็นผู้บริสุทธิ์ พระเยซูทรงเป็นพระเจ้า พระเยซูทรงเป็นความรัก แต่เมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน พระเยซูสิ้นพระชนม์เพื่อเราทุกท่านนะครับ คุณด้วย แม้ว่าคุณตายในความผิดบาป แม้ว่าคุณอยู่ใต้อำนาจของผีมารซาตาน แม้ว่าคุณไม่มีความหวังที่จะรอดจากชีวิตแบบนั้น พระเจ้าทรงรักคุณ และทรงพระเยซูคริสต์เจ้าสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแทนคุณ ให้คุณจะรอดจากความผิดบาปได้นะครับ พระองค์ทำแบบนี้ทำไมครับ เพราะว่าเราเป็นคนดีเหรอ ไม่ใช่ เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก ข้อที่ หกบอกว่า และพระองค์ทรงทำให้เราเป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์ และทรงให้เรานั่งด้วยกันกับพระองค์ในสวรรค์สถานในพระเยซูคริสต์ ในสายพระเนตรของพระเจ้าเหมือนเราเป็นคนที่อยู่ที่สวรรค์อยู่แล้ว เราอยู่สวรรค์เพราะว่าเราเก่งเหรอเพราะว่าเราเป็นคนบริสุทธิ์เหรอไม่ใช่เพราะว่าพระเจ้าทรงรักเราและเซ็นพระชนบนไม้กางเขนแทนเรา นี่เป็นสิ่งที่พระเยซูทำเพื่อเราเพราะว่าพระองค์ทรงรักเราด้วยนะครับ และเอเฟซัสบทที่สองข้อที่เจ็ดบอกว่า เพื่อว่าในยุคต่อต่อไปพระองค์จะทรงสำแดงพระคุณอันอุดมเหลือล้นของพระองค์ด้วยพระกรุณาที่มีต่อเราในพระเยซูคริสต์ พระเจ้าอยากให้เรารู้จักว่าพระองค์ทรงรักเรา ปัญหาของเราคือเราช่วยตัวเองไม่ได้ เราตายในความผิดบาปอยู่แล้ว แต่เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักเพราะว่าพระเจ้าทรงเมตตาเรา พระองค์ตกลงว่าพระองค์จะทำให้เรา คืนจากความตายพระองค์จะให้เรามีชีวิตใหม่พระองค์จะให้เรามีชีวิตนิรันดร์ เพราะฉะนั้นในเอเฟซัสบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงสามเราเห็นว่าพระเจ้าทำอะไรให้เรา ในข้อที่สี่ถึงข้อที่เจ็ดเราเห็นว่าพระเจ้าทำสิ่งนี้ทำไม และในข้อที่ แปดถึงข้อที่สิบนะครับ เราจะเห็นว่าพระเจ้าทำสิ่งนี้ ยังไง ข้อที่แปดบอกว่า เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณ โดยทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ใช่มาจากตัวท่านแต่เป็นของประทานจากพระเจ้า พระเจ้าสามารถที่จะทำให้เรารอดจากความผิดบาปเป็นไปได้ยังไงครับเพราะว่าเราเป็นคนเคร่งศาสนาหรือไม่ใช่ เพราะว่าเราเป็นคนชอบธรรมหรือไม่ใช่ พระเจ้าทำให้เรารอดจากความบาปเพราะว่าพระคุณของพระองค์ พระคุณคืออะไรครับ สิ่งที่เราไม่สมควรที่จะรับ สิ่งที่เราเราทำเองไม่ได้ ต้องมีผู้หนึ่งมีฤทธิ์อำนาจสูงกว่าเรา ต้องการให้ผู้นั้นช่วยเรารอดจากความผิดบาป และเรารอดไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นคนดีเรารอดไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นคนเก่งแต่เรารอดเพราะว่าพระคุณของพระองค์ทำไมครับข้อที่เก้า ไม่ใช่มาจากการกระทำเพื่อไม่ให้ใครอวดได้ ถ้าใครรอดโดยการกระทำของเขาเอง ถ้าใครรอดเพราะว่าเขาเป็นคนเก่งหรือเขาเป็นคนดีหรือเขาเป็นคนบริสุทธิ์เขาอาจจะอวดได้ เขาอาจจะคิดว่าโอ้โหผมเป็นคนบริสุทธิ์ แต่ทุกคนรับความรอดจากพระเจ้ารู้จักว่าเราเป็นแต่คนบาป เราไม่สมควรที่จะรับอะไรจากพระเจ้าแต่เพราะว่าพระเจ้าทรงรักเราพระองค์ทรงเมตตาเราพระองค์ทรงพระคุณเราด้วยนะครับ และในข้อที่สิบข้อสุดท้ายเราเห็นว่าเพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำการดี ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้วเพื่อให้เราดำเนินตาม ความดีที่คุณมีนะครับไม่ใช่มาจากคุณ ความดีที่คุณทำบุญที่คุณทำ ไม่ใช่มาจากคุณนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างแม้ว่าเป็นบุญของเราเป็นความดีของเราทั้งหมดมาจากพระหัตถ์ของพระเจ้า อย่าคิดว่าความรอดมาจากการกระทำของเราเองอย่าคิดว่าเราช่วยตัวเองได้นะครับนี่คือคำสอนของศาสนา แต่สิ่งที่เราเห็นในพระวจนะของพระเจ้าคือความรอดมาจากพระคุณและพระเมตตาของพระเจ้าสูงสุด เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าอะไรครับพระเจ้าทำอะไรให้เรา พระเจ้าทำให้เรารอดจากความตายพระเจ้าทำให้เราคืนจากความตายฝ่ายจิตวิญญาณ เราอยู่ใต้อำนาจของผีมารซาตานเราสมควรที่จะรับการโทษด้วยนะครับ แต่เพราะว่าพระเจ้าทรงรักเรา ไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นคนดีแต่เพราะว่าพระเจ้าทรงรักเราทุกท่านพระองค์เมตตาเรา และช่วยเรารอดยังไงครับ เมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนพระเยซูสิ้นพระชนม์เพื่อเราให้เราจะมีโอกาสเชื่อพระองค์ ตามพระองค์ไปและพึ่งสิ่งที่พระองค์ทำให้เรานะครับอีกครั้งหนึ่งเอเฟซัสบทที่สองข้อที่แปดบอกว่าเพราะว่า ท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณ โดยทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ใช่มาจากตัวท่าน แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า ไม่ใช่มาจากการกระทำเพื่อไม่ให้ใคร อวดได้ พี่น้องครับ หวังว่า ไม่มีใครฟัง คำสอนนี้อวดได้ ไม่อยากให้ใครพึ่งตัวเอง ไม่อยากให้ใครพึ่งศาสนาของคุณ ไม่อยากให้ใครพึ่งการกระทำของคุณเอง แต่ขอให้เราทุกคนตกลงว่าเราจะพึ่งแต่พระเยซู เราจะยอมให้พระเยซูเป็นเจ้าของชีวิตเรา เราจะยอมให้พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา เราจะยอมให้พระเยซูเป็นผู้นำชีวิตของเรา เพราะว่าพระองค์ทรงรักเรามากมายนะครับ ขอให้พระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ